กรณีที่มีคนที่เป็นนายจ้างหรือผู้ว่าจ้างมาจ้างมาบังคับมาขู่เข็นให้ให้คนที่อายุน้อยๆนะครับทำงานจริงๆทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้หมดเลยนะไม่มีข้อห้ามแล้วก็กฎหมายแรงงานกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็ไม่มีข้อจำกัดด้วยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ทำงานได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครจะเข้ามาทำงานหลักการพื้นฐานของการคุ้มครองแรงงานก็คือทุกคนเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองโดยเสมอภาคและเท่าเทียมกันนั่นหมายความว่าคุณต้องได้รับค่าจ้างตามที่กฎหมายกำหนดไม่ถูกบังคับไม่ถูกเบียดเบียนไม่ได้เกิดจากการจ้างแบบโดยความรู้สึกส่วนตัวความต้องการส่วนตัวเขาเรียกว่าบังคับหมดแหละหลักการของคุ้มครองแรงงานก็คือคนที่จะทำงานและถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้การคุ้มครองเนี่ยคนที่ว่าจ้างเนี่ยไม่ไม่กระทำความผิดนั่นก็หมายความว่าคุณต้องจ้างคนที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปให้ยึดหลักตรงนี้ก่อนอายุสิบแปดปีขึ้นไปไทยจีนแขกลาวเขมรพม่าฝรั่งทำงานได้หมดเลยจะต้องได้รับค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดในจังหวัดสระแก้วอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยยี่สิบฝากไว้เลยนะครับว่าท่านอย่าจ้างให้เขาจ่ายหรือท่านจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าวันละสามร้อยยี่สิบไม่มีกฎหมายตรงไหนบอกว่าผมได้รับการยกเว้นจ่ายต่ำกว่าสามร้อยยี่สิบได้ไม่มี ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวคำว่าต่างด้าวคือใครครับกฎหมายกำหนดไว้คำว่าต่างด้าวหมายความถึงสามสัญชาตินั่นก็คือกัมพูชา <laughs> เมียนมาลาวสามสัญชาติเขาเรียกว่าแรงงานต่างด้าวถ้าต่ำกว่าสิบห้าปีเราไม่อนุญาตให้ทำงาน สอง step แล้วนะสอง step แล้วนะคือต่ำกว่าสิบห้าปีทำงานไม่ได้แต่ถ้าเป็นบุคคลที่อยู่ในครอบครัวอันนั้นเป็นเรื่องของพ่อแม่ลูกกัน นะครับคราวนี้ทำงานอะไรได้บ้างหนึ่ง เด็กอายุสิบห้าถึงสิบแปดปีทำงานเกินสี่ทุ่มไม่ได้ระหว่างสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าเป็นเวลาพักผ่อนของเด็กอันนี้เป็นสามัญสำนึกของทุกคนห้ามเด็กทำงานในพื้นที่ที่เป็นอันตรายสองประการถ้ามีลักษณะต้องแบบพวกนี้นะแปลว่าเป็นแรงงานบังคับการค้ามนุษย์ก็คือเรื่องแรงงานบังคับไม่ว่าเป็นงานงานปั๊มโรงงานโรงปั๊มโลหะร้านกลึงนะครับงานเกี่ยวความร้อนความสั่นสะเทือนงานที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายผลิตพลุอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นผลิตวัตถุหรือทำงานพวกวัตถุไวไฟยกเว้นถ้าทำงานในปั๊มน้ำมันสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สทำได้แต่ถ้าทำงานเกี่ยวกับวัตถุไวไฟเช่นโรงงานผลิตเอทิลแอลกอฮอล์อย่างนี้ทำไม่ได้ และท้ายที่สุดถ้าไอ้สิ่งที่นายจ้างกระทำเป็นแรงงานบังคับเนี่ยถ้า ไปกระทำต่อเด็กอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี ก็เป็นเรื่องของการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย และยิ่งถ้าเกิดนายจ้าง จ้างคนทำงานอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี อันนี้โทษแรงเลย เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี กฎหมายห้ามทำงาน